วันนี้มารีวิวระบบแอร์ให้ลูกค้า เอ่อเอาไว้ดูหน่อยนะครับ ลูกค้าก็มารอนะครับ มาช่วงเช้าช่วงบ่ายๆก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้มาดูนะครับมาดูเอ่อที่คอมน็อกนะครับ คอมน็อกก็คือน้ำมันคอมดำในระบบละทั้งระบบละ อันนี้ก็เสนอลูกค้าเปลี่ยนยกระบบเลยพี่ เอ่อคอมแอร์น็อกคอมแอร์ไม่หมุนละนะครับน้ำยาแอร์ดำแล้วก็คอมน็อกหรือคอมติดนะครับ แล้วก็มันเต็มระบบละอันนี้เหลือ เอ่อแว็กเติมน้ำยาแอร์นะครับเช็ครั่วไปละเช็ครั่วเสร็จประกอบประกอบเสร็จแล้วก็เช็ครั่วเช็ครั่วเสร็จแล้วก็แว็กเติมน้ำยาแอร์นะครับอันนี้เหลือกระบวนการแว็กเติมน้ำยาแอร์นะครับผม อันนี้กำลังแว็กเอาง่ายๆว่าแว็กคำว่าแว็กนี่คือเอา ดูดอากาศ หรือสูญอากาศออกมานะครับผม ให้ได้มากที่สุดนะครับก็จะมีเครื่องดูดนะครับ เอ่อจะมีตู้แอร์แผงแอร์นะครับที่เปลี่ยนให้ลูกค้านะเอาง่ายๆเปลี่ยนยกระบบเลยนะครับยกยกระบบนี่คือระบบของมือสองนะครับอันนี้ลูกค้าเก่ามาให้ผมดูแล นะครับระบบของมือสองนะครับ มีแผงแอร์มือสองไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับรับประกันว่าเออเช็คให้ละนะครับก็จะมีคอมแอร์ นะครับก็จะมีคอมแอร์มีตู้แอร์นะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมแล้วก็รอยต่อต่างๆนะครับรอยต่อต่างๆนะครับท่อ O-ring อะไรต่างๆเนี้ย สอง สี่นะครับ หกนะครับเจ็ด แปด แปดจุดนะครับเปลี่ยนให้ละ dryer ก็ เปลี่ยนให้นะครับผม ก็น้ำยาแอร์ก็ของยี่ห้อนี้เลยนะครับผมที่ผมใช้อยู่ เดี๋ยวเหลือเติมน้ำยาแอร์นะครับผม อะไหล่เก่าของลูกค้าก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะยกระบบประมาณนี้นะครับมีคอมแอร์มี dryer มีตู้แอร์มีแผงแอร์นะครับน้ำมันคอมดำนะครับในกรณีที่น้ำมันคอมดำนะครับมันดำจน ไม่ไหวนะครับถ้าเปลี่ยนคอมอย่างเดียวในระบบแผงแอร์ก็ยังดำอยู่นะครับในตู้แอร์ก็ยังดำอยู่ dryer ก็ดำอยู่นะครับเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับถ้า คอมแอร์มีปัญหาถ้าน้ำมันคอมไม่ดำเนี่ยเราไม่ต้องยกระบบก็ได้นะครับผมก็ทำประมาณนี้ เดี๋ยวเติมน้ำยาแอร์ดูนะครับผม โอเคเติมน้ำยาแว็กเติมน้ำยาเรียบร้อยนะครับความเย็นของผมว่าถือว่าโอเคเลยนะ นะครับดูคอมแอร์นะครับ เอ่อ อันนี้เอาความเย็นของเขานะครับ ถ้าข้างนอกเย็นขนาดนี้ข้างในก็ต้องเย็นนะครับพวก ท่อน้ำเนี่ย เย็นนะครับ ข้างล่างไม่ต้องกลัวนะครับน้ำหยดติ๋งติ๋งติ๋งนะครับนั่นคือความเย็นของเขานะครับผม โอเค เย็นเจี๊ยบจ้าบแน่นอนนะครับ ข้างล่างนะครับถ้าเราสตาร์ทฟรีเครื่องไว้น้ำจะหยด ดูนะครับ นั่นนะหยดอย่างนั้นเลยติ๋งติ๋งติ๋งเลยนะครับความเย็นของเขา นะครับ นั่งอยู่ในรถนะครับเย็นชื่นใจเลยนะครับ เย็นเจี๊ยบเลย ถือว่าเย็นมากนะครับถือว่าเจี๊ยบเลยถือว่าใช้ได้ความเย็น อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มพัดลมให้หนึ่งตัวด้วยนะครับ พัดลมให้ระบายความร้อนได้ดีแอร์ก็จะเย็นขึ้นนะครับผม แล้วก็จะมีรีเลย์อยู่หนึ่งตัวนะครับรีเลย์อันนี้เสริมด้านหน้านะครับแล้วก็มีฟิวส์นะครับผม อันนี้คอมแอร์ตัดไปแล้วนะครับ ลมหยุดการทำงานแล้ว คอมแอร์ตัด ตัวนี้ก็หยุดหมุนนะครับ อันนี้คอมแอร์ทำนะครับ คอมแอร์ทำ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้รอบเดินเบาไม่ต้องกลัวนะครับ รอบเดินเบาแปลงไว้ข้ามกับผมแล้วก่อนหน้านี้เคยทำดูแลเมื่อก่อนนี้เคยดูแลให้ลูกค้าไปแล้วนะครับอันนี้มาดูแลเรื่องระบบแอร์กันใหม่นะครับอันนี้คอมแอร์น็อกนะครับ ถือว่าเย็นมากนะครับ ถือว่าเย็นมากเลยรอบเครื่องดีมากนะครับรอบเครื่องของเขา นะครับ อันนี้คอมแอร์ตัดนะครับ คอมแอร์ตัด เดี๋ยวให้คอมแอร์ทำงานนะ คอมแอร์ทำดูนะครับรอบนิ่งมากนะครับผม ปิดนะครับ ปิดหน้าคัดคอมแอร์เปิด รอบดีมากนะครับนิ่งมาก โอเคผมถือว่าผ่าน นิ่งมากดูนะครับนี่ผมปิดเปิดปิดเปิดหน้าคัดคอมแอร์ รอบถือว่านิ่งมากนะครับ อันนี้คอมแอร์ยังไม่ทำนะครับ ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ นิ่งมาก อันนี้ตัวปรับอุณหภูมิยังใช้เดิมอยู่นะถือว่านิ่งมากนะครับของลูกค้าคันนี้ รอบเดินเบานิ่งมากนะครับ คอมแอร์ตัดต่อดีมากอันนี้คอมแอร์ตัดแล้วนะครับ คอมแอร์ตัดไปแล้วนะครับ คอมแอร์ตัดไปแล้วนะครับ อันนี้ผมแปลงไว้ค่ำไปแล้วเนาะ แปลงไว้นานแล้วลูกค้าไปใช้ได้สักพักใหญ่แล้วเราจะเกิดปัญหาเรื่องระบบแอร์นะครับ เราก็มาดูแลกันใหม่นะครับ รอบนิ่งมากนะครับบอกได้เลย